คันนี้ผมถามนิดนึง ถ้ามีคนขอซื้อขายไหมพี่
ไม่ขายครับผม
ไม่ขาย
ใช่ครับ
มีคนเคยมาขอซื้อกี่บาทพี่
เคยมีคนขอซื้อ5 ล้านครับ
ขอซื้อ5 ล้าน ไม่ขาย
ใช่ครับผม
อันนี้ทำไมถึงไม่ขายพี่
ไม่ขาย ผมคิดว่าผมใช้เวลาอยู่กับมันเกือบ5 ปีครับ
อ่าฮะ
แล้วอีกอย่างแบบ มัน ผมมีงานประจำอยู่แล้วอ่ะ
อ่าครับ
ผมไม่มีเวลาที่จะมาทำคันต่อไปครับผมนะ
อื มครับผมเฮ้ยแต่ผมถามเป็นประโยชน์นะพี่
ครับ
สมมติถ้าพี่ขาย5 ล้านเงี้ย พี่ก็จะรู้แล้วว่าไอ้คันเนี้ยเราทำมายังไง
ใช่ครับ
เราก็จะต้องทำเร็วกว่า5 ปีสิพี่ถูกไหม
ก็ทำยากกว่าอยู่ดีนะครับเพราะผมทำมือทั้งหมดเนี่ยฮะ
อ่าครับ อ๋อขึ้นมือหมดเลยอ๋อเพราะว่าพี่ไม่ได้เห็นสเกลจริงๆเลยว่ารถแท้มันเป็นยังไง
ใช่ครับผม ใช่ครับเพราะเราไม่รู้ว่ารถแท้มัน
อ๋อ อ่าครับ
สเกลขนาดไหนอะไรยังไงครับ
อ่าครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดู Lamborghini Aventador SVJ นะครับนี่เลย บอกเลยนะว่าคันนี้คนไทยสร้างขึ้นมาเลยนะคนในงบ 500,000 บาทนะครับโอ้โหเป็นไง เหมือนไหมเหมือนมาก เหมือน SVJ คันละ 60 ล้านเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาสัมภาษณ์ทางเจ้าของนะว่าคันนี้ เขาทำยากแค่ไหนทุกคนนะโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้ใช้เวลาทำ5 ปีเนาะใครชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์หน่อยนานๆกว่าจะเจอแบบ รถที่มันแบบสุดยอดขนาดนี้นะทุกคนนะใครชอบฝากกดแชร์ด้วยนะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผมไปครับทุกคนไปรับชม Lamborghini Aventador SVJ กันแล้วผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่กิตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตมาชมรถพี่กิตหน่อยนะ
ได้ครับผม
คันนี้ผมต้องเรียกว่า SVJ ป่ะพี่
ใช่ครับผมใช่ครับ
เป็น Lamborghini Aventador SVJ ถูกไหมพี่
ครับผมใช่ครับ
คันนี้เดิมเลย body มันเป็นตัวไหนนะพี่
อันนี้เป็นโตโยต้าคาวครับผม
ครับผม
ครับ
ก่อนที่จะไปดูรถผมถามนิดนึงทำไมถึงเลือกทำ Lamborghini อ่ะพี่
ชอบครับผม
ครับ
ชอบ Lamborghini ครับจริงๆแล้วเราชอบตัวเก่านะครับ
ครับพี่
ชอบแต่คราวนี้เราเห็นตัวใหม่มันแบบเฮ้ยมันก็สวยดีนะอะไรเงี้ยเราก็เลยลองสร้างขึ้นมา
ครับ
สร้างครับแต่ใช้เวลานานครับ
กี่ปีเนี่ยพี่ในการสร้าง
ใช้เวลาเกือบ5 ปีครับคันนี้
5 ปีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับทำเฉพาะเวลาว่างครับ
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนิดนึงนะทุกคนนะเอาจริงนะผมเห็นครั้งแรกผมคิดว่า
ครับ
SVJ คันจริงนะพี่
ครับ
มันเหมือนมากเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้า อันนี้มันทำยากไหมเนี่ยพี่กิตถามนิดนึง
ก็มันใช้เวลาครับ
ครับ
ครับมันก็ทำยากอยู่ครับเพราะเราแบบไม่มีแบบไงเราทำมาจากรถของเล่นนะครับมันก็เลยแบบทำยาก
ครับ อ๋อ ก็แสดงว่าพี่กิตไม่เคยเห็นคันจริงเลยถูกไหมพี่
ไม่เคยเห็นเลยครับผม
โหแล้วงี้มันทำยังไงอะพี่
มันก็จริงๆแล้วอ่ะสเกลอ่ะเรามีจากอินเทอร์เน็ตครับ
ครับ
นี่ผมเปิดให้ดูเลย
เปิดจากเน็ตขึ้นมาเลย
ใช่ครับความกว้างความอะไรประมาณนี้ใช่ครับผมแล้วเราก็ซื้อโมเดลของเล่นมาฮะ
แล้วก็ซื้อโมเดลของเล่นเลย ครับพี่โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
ใช่ครับจริงๆแล้วมันก็ นี่ครับเราก็จะรู้ว่าความสูงความกว้างอะไรประมาณนี้ครับผมเนี่ยนะ
อ๋อ แล้วประเด็นที่สำคัญคือพี่กิตไม่ได้สแกน3มิติด้วยถูกไหมพี่เวลาทำรถใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับผมไม่ใช่สแกนเลยครับ
คือเราทำขึ้นมือเองเลย
ใช่ครับผมทำขึ้นมือครับ
โอ้โห สเกลมันก็อาจจะผิดเพี้ยนถูกไหมพี่
ทำ ใช่ครับผม
ใช่ไหมโอเคโอเค
บาง ตอนแรกเราซื้อรถของเล่นมาก่อนอีกคันแรกคันสีส้มนะฮะ
อ่ะครับพี่
พอเราทำไปเยอะแล้วแหละเราไปซื้อมาอีกคันหนึ่ง
อ่ะครับ
มันก็มีผิดเพี้ยนมันก็แบบเฮ้ยไม่เหมือนว่ะทำไมอีกคันนี้กับคันนี้ไม่เหมือนกันวะอะไรเงี้ย
อ่ะครับครับ อ่ะครับ
พอดีเราก็ไปดูจากอินเทอร์เน็ตปุ๊บเอาเฮ้ยไหนๆก็สร้างมาแล้วไป
อ่ะครับ แต่โดยรวมเหมือนนะ
ครับผม
ส่วนตัวผมว่าเหมือนนะเดี๋ยวผมพาดูด้านหน้า
ครับ
ด้านหน้านี่คือเป็นกันชนหน้า SVJ เลยนะเนี่ยทุกคน
ครับผม
โอ้โหแต่สวยมากเดี๋ยวผมไปดูพวกตรงนี้คือเป็นคาร์บอนถูกไหมพี่กิต
ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
เป็นคาร์บอนแต่ตรงนี้เป็นฟิล์มแล้วพี่เนาะ
ใช่ครับผม
เป็นฟิล์มน้ำคันนี้ใช้งบเยอะไหมเนี่ยพี่ในการสร้าง
เป็นฟิล์มครับ หมดนี่ผมหมดไปเกือบ500,000ครับ
เกือบ500,000ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะทุกคนนะ
ใช่ครับผม ครับผม
พวกฝาตรงนี้เป็นฝาคาร์บอนนะพี่เนาะ
ฝาเป็นฝากระโปรง D-Max นะครับ D-Max
อ๋อฝา D-Max ด้วย
ใช่พอดีลูกค้าเอาฝากระโปรง D-Max มาทิ้งไว้นะครับแล้วคราวนี้พอมันทิ้งไว้เสร็จผมก็
ครับพี่
ผ่าเลยตัด
ครับ
แต่คราวนี้มันไม่ถึงมันได้ประมาณขนาดนี้ฮะ
ครับพี่
อันนี้ก็เป็นของวีโก้นะครับเอา D-Max กับวีโก้มาแล้วเราก็เรซินเลข้างใน
อ๋อ
แล้วตรงนี้เป็นให้มันรับกันเราก็เอาหินเจียผ่าแล้วก็หัก
ครับโอ้โห
เนี่ยครับมันก็
เอางั้นเลยเหรอพี่โอ้โห
ใช่ครับมันก็เลยได้มาประ
สุดยอด
มาณนี้ครับผม
แล้วอย่างไฟหน้าผมถามนิดนึงทำยังไงเดี๋ยวพี่
ไฟหน้าเป็นแผ่นอะคริลิกอันนี้ช่างเบิร์ดที่ชลบุรีที่ทำร้านเครื่องเสียงทำให้
ครับพี่ ครับครับ
ทั้งไฟหน้าทั้งไฟท้ายเลยนะฮะ
อ๋อ โอเค
ก็อยู่เขาคิดไม่แพงคู่หนึ่ง25,000หน้าหลังเลย
ครับผมอ๋อคู่หนึ่ง
พร้อมไฟสเต็ปเรียบร้อยครับเขาคิด25,000
ครับพี่ครับพี่ โอ้โหแต่เหมือนนะทุกคนนะ
ครับแต่ถ้ามอง
ไฟหน้าตัววาย
ใกล้ๆก็ไม่ มันก็มีบ้างนะมันก็
มันก็อาจจะมีแบบผิดสเกลนิดนึงเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดสังเกตนะแต่ว่าถ้าเกิดมองมันผ่านเนี่ยผมไปดูอย่างเงี้ยนะทุกคน
ครับ
มองเผินๆน่ะโอ้โหเหมือนมากกันชนหน้านี่คือแบบทรง SVJ เลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง
ครับ ครับ ครับ
อย่างด้านข้างก็คือพี่กิตจะทำเป็นโป่ง Liberty Walk ถูกไหมพี่
โป่ง ใช่ครับผมโป่ง Liberty Walk ครับ
โอ้โหนี่นะทุกคนไม่เคยเจอแล้วที่สำคัญคือรถจริงไม่มีทำด้วยถูกไหมพี่
ใช่ครับผม เคยเห็น SVJ ใส่ Liberty แล้วมีแบบสามเหลี่ยมตรงนี้ไหม
ไม่เคยพี่
ครับผม
แทบจะไม่มีเลย SVJ ใส่
ครับ
Liberty Walk นะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูล้ออย่างล้อเป็นขอบ20ถูกไหมพี่
ครับผม ล้อเดิมทีเลยบอกงี้ก่อนล้อเดิมทีเป็นขอบ18 ผม
ครับพี่
turn ลูกค้าไว้ 3,000 ผมเปิดร้านล้อแม็กไง turn ลูกค้าไว้ 3,000 เป็นขอบ18แล้วผมก็มีขอบ20ด้วย
อ๋อ ครับพี่ ครับพี่
ผมก็เลยเอาไปให้ร้านที่ซ่อมล้อแม็กอะผ่าแล้วก็เชื่อม
ครับผม
ก็เลยก้านเป็น18แม็กเป็นขอบ20
หรอ
ครับ ใช่ครับ
เอางี้เลยเหรอพี่
ใช่ครับผม
แล้วมันแข็งแรงไหมพี่กิต
แข็งแรงครับเพราะตอนที่จะเชื่อมเรากลึงร่องก่อนครับผม
ครับ ครับพี่
กลึงร่องประกบก่อนไงก็แข็งแรงแน่นอนนะครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูล้อทุกคนนี่
ครับ อันนี้
ก้านเป็น18ถูกไหมพี่
ใช่ครับผม
ขอบเป็น20โอ้โหไม่เคยเจอแล้วนะเพื่อนนะในการทำล้อแบบนี้
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับเพราะ
<laughs> ก็ประหยัดงบด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ล้อเราหมดไป 20,000 บาท
20,000 บาทครับผม
ใช่ครับ 4 ล้อนี่หมดไป 20,000 บาท
ครับผมเบรกเป็น 3U ถูกไหมพี่
ยาง ครับ เบรก 3U
เบรก 3U
เบรกก็คู่ละ 3,000
คู่ 3,000 โอ้โหไม่แพงไม่แพงเลยทุกคนในการทำรถ
ใช่ครับผม ครับผม ใช่
ยางเป็นโพเทนซ่านะ Bridgestone นะทุกคนนะ
ยางมือสองเส้นละพันเส้นละพันยาง
ยางมือสองด้วยเส้นละพันโอ้โห
4,000
ยาง 4,000
ใส่ไปก่อนแต่มันก็ดีนะเขาก็ให้ปีใหม่อยู่
ครับพี่
ก็ได้อยู่ปี 22 ได้อยู่ก็ใส่วิ่งเล่นไปก่อนเส้นละพันครับผม
ครับ ครับ แล้วอย่างช่วงล่างอะพี่กิตคันนี้
ช่วงล่างปีกนกเป็นวีโก้ครับผม
ครับพี่
ปีกนกเป็นวีโก้แล้ว rack เป็น D-Max All New แกนพวงมาลัยเป็นของนิสสันอเมร่าครับแล้วก็ไปชนกับ
ครับ อ๋อ
Civic FB ครับผม
ครับผมครับผม
ครับ
คันนี้ใส่ถุงลมนะเนี่ยทุกคนนะอยากจะบอกว่าจอดกองๆแบบนี้ถูกไหมพี่
ใช่ครับผมใส่ถุงลมครับ
ถุงลมโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างต่อ
ครับผม
อย่างด้านข้างก็จะเป็นกระจก cup square เนาะพี่เนาะซิ่งๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ทำไมไม่ทำเป็นกระจกแลมโบเลยอะพี่
มันไม่เข้ากับชุดแต่ง Liberty Walk ครับ
อ๋อดูไม่ซิ่งเนาะพี่เนาะก็เลยใส่เป็นคาร์บ
ครับ ใช่ครับผมดูไม่ซิ่ง
GT เลยนะทุกคนนะ
ใช่ครับผม
และอย่างตรงประตูด้านข้างอะพี่กิต
ประตูด้านข้างใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วเป็นประตูนิสสัน NX Coupe
ครับผม
แล้วก็มาหล่อข้างนอกใหม่
ครับผม
ครับผมประตูนี้ซื้อมาคู่หนึ่งก็ 2,500 ใช่ครับผมของ
2,500
NX Coupe ครับ
แสดงว่าพวกของพวกนี้ไม่แพงเลยถูกไหมพี่
ไม่แพงครับเอาผมไล่ตั้งแต่ช่วงหน้ามาเลยดีกว่า
ครับ
ช่วงหน้าปีกนกกับดุมวีโก้
ครับ
ผมซื้อมานะซ้ายขวาพร้อมปีกนกนะอยู่ที่ 5,000 บาท
ครับ
ส่วน rack พวงมาลัยอะ rack พวงมาลัยเป็นของ D-Max เอาของที่เสียแล้วที่รั่วแล้วนะครับ มาใช้ได้ซื้อก็ไม่เกิน
ครับ
1,000 1,500 แล้วแต่นี้ลูกค้าทิ้งไว้ผมก็เลยไม่ได้เสียตังค์
ครับ
ครับแล้วก็แกนพวงมาลัยไฟฟ้าของนิสสันอเมร่า
ครับ
อยู่ที่ 2,500 ก็รวมๆกันไม่ถึงหมื่นเลยฮะ
ครับ โอ้โห
ครับผม
งบแบบ
ใช่ครับไม่ถึงหมื่น
สุดยอดทุกคน
ครับแล้วก็ไปชนกับ ภายใน Civic FD
ครับผม
FB แต่ภายในผมซื้อมา 12,000เป็นผมต้องบอกงี้ก่อนทำไมผมซื้อได้ถูกเป็นรถอุบัติเหตุ
ครับ
ที่แบบแอร์แบ็กแตก
อ๋อ ครับพี่
ผมก็เลย ซื้อมาแล้วก็มาเอาทำแผ่นปิดที่แอร์แบ็กแตกอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับผมโอเค
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างประตูจบแล้วแล้วก็
ครับ
ไอ้ตรงสกู๊ปตรงนี้พี่ทำยากไหมถาม
โอ้โหอันนี้ยากยากเหมือนกัน
ครับ
ยากเหมือนกัน
มันเป็นสกู๊ปดูดลมนะเนี่ยตรงนี้ถูกไหมพี่ใช่ไหม
มัน ใช่ครับเราก็แบบโอ้โหปั้นอยู่พักหนึ่งเหมือนกันตรงเนี้ย
ครับผมครับผมผมว่าไอ้ตรงนี้น่าจะทำยากมากถูกไหมพี่เพราะอีกอย่างคือพี่ไม่เคยเห็นรถจริงถูกป่ะ
ครับ นี่ ใช่ครับผม
ครับผมตรงนี้คือแบบเรากะเอาเลยถูกไหมพี่
ทำยาก กะเอาเลย
โอ้โห
เราก็เลยไม่รู้หรอกของจริงมัน
ก็แสดงว่าซ้ายกับขวาไม่เท่ากันถูกไหมพี่
ตอนแรกไม่เท่ากันแต่ตอนนี้กว่าจะปั้นให้เท่ากันแม่งก็ยากอยู่
ครับ ครับผมครับผมแสดงว่าเราไม่รู้เลยว่าของจริงอ่ะมันขนาดกี่เซนถูกไหมพี่ความกว้าง
ยาก ใช่ครับผมใช่ครับไม่รู้เลยครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่มือเปิดนี่ Vios
อ๋อนี่คือจะเป็นที่เปิดประตูนะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
ปกติถ้าเกิดแลมโบมันจะเปิดตรงนี้นะพี่เนาะ
ใช่ครับเป็นไฟฟ้าเดี๋ยวเราทำ
อ๋อ ครับผมครับผม
ครับ Vios เนี่ยซื้อมาใน300เนี่ยคู่หนึ่ง
ครับ
ครับผม
สุดยอดอันนี้ก็จะเป็นสเกิร์ตของเราทุกคนนะ
ใช่ครับผมอันนี้ก็ทำจากกระดาษตอนแรกก็หล่อมา
กระดาษเลยเหรอ
ทำจากกระดาษแล้วก็หล่อมาเป็นไฟเบอร์ครับ
อ๋อโอเคโอเคพี่เดี๋ยวผมไปดูด้านท้ายด้านท้ายก็จะมีโป่งหลังนะ
ครับ ครับผมใช่ครับ
Liberty Walk เนาะทุกคนนี่
ใช่ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดหลัง
ครับ
ชุดหลังนี่คือ SVJ หมดถูกไหมพี่
ครับผมใช่ครับ
โอ้โหนี่นะทุกคนผมให้มาดูชุดหลัง
ครับ
เหมือนมาก แต่ต้องบอกงี้คือโลโก้อะปกติมันจะต้องเป็น Lamborghini เนาะแต่ว่าพี่กิตคือไม่ใส่เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับผมใช่ครับ
ก็คือเป็นแบรนด์เราเองเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ก็คือเขียนว่ากิตเรซซิ่งเลยด้านท้ายนะไฟท้ายก็คือจะไม่ใช่ของ
ใช่ครับผม
Lambo นะพี่เนาะ
ใช่ครับผม
ก็จะเป็นสไตล์ของตัวเองเลย
ใช่ครับ
ผมว่า สุดยอดทุกคน diffuser คือทรง SVJ นะ
ครับ
ท่อก็คือทรงเดียวกับ SVJ นะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้โหนี่นะทุกคน
แต่เป็นไทเท
สปอยเลอร์หลัง
ครับผม
SVJ ดีๆเลยเนี่ย
ครับผม
และอย่างฝาหลังนี่คือเป็นเหล็กหรือไฟเบอร์นะพี่
เป็นไฟเบอร์ครับผม
อ๋อเป็นไฟเบอร์
ใช่ครับเป็นไฟเบอร์
เดี๋ยวผมดูเครื่องได้ไหมพี่
ได้ครับ
ทุกคนเรามาดูเครื่อง นี่อันนี้เครื่องอะไรเนี่ยพี่
เครื่อง 6A 13 เทอร์โบครับ
ครับผมถามเพิ่มได้ไหมทำไมต้องเป็นเครื่อง 6A อ่ะพี่
ผมอยากได้เครื่องที่มันมีเทอร์โบครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับผม ก็เลยเอาเครื่อง 6A มาแล้วอย่างเครื่องไม่แพงด้วย
ครับ
เครื่องพร้อมเกียร์พร้อมกล่องซื้อที่เชียงกงอยู่ 25,000
โหถูกมาก
ครับ ใช่ครับก็ 25,000เครื่องครับ
ถูกมาก ครับไอ้ตรงนี้คือเหล็กป่ะพี่ใช่ป่ะ
แล้วก็ผม ใช่ครับอันนี้คือเหล็กฉากเอาค้ำกันโคลงครับ
อ๋อ
นี่ครับเหล็กฉากนี้เราผมมาเชื่อมประกบกัน
โอเค ครับผม
มันใช้ความหนา
อ๋อครับผม
อันนี้ก็ไทเทเนียมหมดเลย
อ๋อนั้นจะเป็นพวกคำเอ็กหมดเลยนะพี่เนาะเป็นไทเทหมดเลย
ใช่ครับผมอันนี้ที่ร้านเราขายอยู่แล้วเราทำขาย
โอเคโอเคโห
ครับ
ประมาณนี้นะเพื่อนนะในห้องเครื่องเดี๋ยวผมดู
เทอร์โบ 08ได้ครับผม
ภายในรถนิดนึงได้ไหมพี่ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูภายในรถเดี๋ยวพี่กิตลองเปิดประตูให้ผมหน่อย
นี่นะครับ อันนี้กระจกนะครับกระจกเป็นไฟฟ้านะครับนี่นะครับกดรีโมทนี่
ครับพี่ อ๋อโอเค
นะฮะ กระจกไฟฟ้า
แล้วเวลาเปิดอะพี่
เราเปิดกันนี่ฮะ
ต้องเปิดกระจกลงก่อนเนาะ
ครับผม ใช่ครับผมแล้วเราก็เปิดประตู นี่ครับ
อ๋อ โอเคนี่เปิดปีกนกแบบนี้นะทุกคนนะ
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูภายใน ภายในก็คือ Civic FD นะพี่เนาะ
ใช่ครับผม Civic FD FB ครับผม
โอ้ ผมไม่เคยเจอนะ
FB Boy
อ๋อ FB FB B-Boy
ครับผมใช่ครับ
โอเคก็คือยก
FB
FB มาหมดเลยถูกป่ะพี่
ใช่ครับผมแต่เป็น พวกคอนโซลพวกอะไรพวกนี้เหมือนเนี่ยอันนี้ผมนี่พอนี่ผมซื้อมาต่างหาก
ครับ โอ้ยนี่ถอดงี้เลยพี่
ก็คือก็อันนี้ยังไม่เรียบร้อยครับ
ครับครับ
ก็รถเป็นรถอุบัติเหตุ
ครับพี่
แอร์แบ็กแตกนะผมก็เลยอุดแอร์แบ็กไว้เห็นไหมอันนี้ก็ลูกแอร์แบ็กผมไม่ใส่ผมก็ซื้อฝามาปิดเอา
ครับพี่ อ๋อ โอเคโอเคแล้วก็จะเป็นเบาะ
เบาะนี้ผมซื้อมือสองมาซื้อต่อเพื่อนมาคู่หนึ่ง20,000
คู่หนึ่งนะ ครับ ครับเบาะ bucket seat เลยเนี่ยทุกคนนะเป็นคาร์บอนเลยเนี่ยโอ้โห
ครับผม ใช่ครับ
สุดยอดสุดยอด
แต่ถ้าซื้อใหม่ผมเห็นเขาขายกัน50,000นั่นแหละ
ใช่แพงมากเป็นคาร์บอนด้วยพี่โอเค
ใช่แต่มันมือสองมันก็สภาพใช้ได้อยู่เราก็ซื้อมา
โอเค โอเคคร่าวๆประมาณนี้พี่กิตถ้างั้นผมรบกวนพาผมไปลองขับรถนั่งเล่นหน่อยนะ
ได้ครับผมได้ครับ
เนาะ <laughs> อยากรู้
ได้ครับ
feel ว่าคันนี้ feel ขับมันจะเป็นไงนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ต่อในรถเนาะเพื่อนนะว่าคันนี้ มีอะไรยังไงบ้างแล้วคันนี้พี่กิตแกจะทำต่อหรือเปล่าแล้วคันนี้พี่กิตจะขายหรือเปล่านะเพื่อนนะ
1 hour later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันข้างในกับเจ้า Aventador SVJ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับภายในนี่คือเป็น Civic FB หมดเลยถูกไหมพี่กิต
ใช่ครับผมใช่ครับจะมีดังออดแอดหน่อยนะครับผม
ครับผมก็คือตอนนี้ พูดตรงๆก็คือช่วงล่างยังไม่สมบูรณ์ถูกไหมพี่
ใช่ครับผมยังไม่เรียบร้อยครับ
ครับคันนี้ต่อไปมีทำอะไรนะพี่กิต
ต่อไปก็มีเซ็ตช่วงล่างครับผม
ครับผม
ที่ต้องทำต่อก็มี ลูกหมากกันโคลงนะฮะ
ครับ
ก็มีเกี่ยวกับพวกช่วงล่างนี่แหละครับ
ครับผม
ครับ
มันขับยากไหมผมถามนิดนึง
จริงๆแล้วขับไม่ยากครับขับง่าย
อ่า อ่าครับ
ก็ขับเหมือนรถปกติเลยครับ
ครับ
แต่คราวเนี้ย มันรำคาญออดแอดนี่แหละ
อ่า
เรื่องเลยนะครับ ตอนที่เราทำถุงลมอ่ะเรา
ครับพี่
โช้คมันยาวไป
ครับ
พอโช้คยาวไปเสร็จปั๊บใช่ไหมเราเอาบูทเหล็กไปรองมัน
ครับพี่
เลยสีกันแล้วดังอีดอีด
อ๋อมันก็เลยดังเอียดเอียดแบบนี้ถูกไหมพี่โอเคโอเค
ใช่ครับผมใช่ครับ
คันนี้ผมถามนิดนึงถ้ามีคนขอซื้อขายไหมพี่
ไม่ขายครับผม
ไม่ขาย
ใช่ครับ
มีคนเคยมาขอซื้อกี่บาทพี่
เคยมีคนขอซื้อ5 ล้านครับ
ขอซื้อ5 ล้านไม่ขายอันนี้ทำไมถึงไม่ขายพี่
ใช่ครับผม ไม่ขาย ผมคิดว่าผมใช้เวลาอยู่กับมันเกือบ5 ปีครับ
อ่าฮะ
แล้วอีกอย่างแบบ มัน ผมมีงานประจำอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ผมไม่มีเวลาที่จะมาทำคันต่อไปครับผมนะ
อื มครับผมเฮ้ยแต่ผมถามเป็นประโยชน์นะพี่
ครับ
สมมติถ้าพี่ขาย5 ล้านเงี้ยพี่ก็จะรู้แล้วว่าไอ้คันเนี้ยเราทำมายังไงเราก็จะต้องทำเร็วกว่า5
ใช่ครับ
ปีพี่ถูกไหม
ก็ทำยากกว่าอยู่ดีนะครับเพราะผมทำมือทั้งหมดเนี่ยฮะ
ครับ อ๋อขึ้นมือหมดเลยอ๋อเพราะว่าพี่ไม่ได้เห็นสเกลจริงๆเลยว่ารถแท้มันเป็นยังไง
ใช่ครับผม ใช่ครับเพราะเราไม่รู้ว่ารถแท้มัน
อ๋อ ครับ
สเกลขนาดไหนอะไรยังไง
ครับก็คือลองผิดลองถูกไปเลย
ใช่ครับผม
ครับ
เราก็เลยแบบว่าไม่รับทำดีกว่า
คันนี้ ครับ
แต่ถ้าเราจะทำ เราจะทำรุ่นอื่น
ครับผม
แต่เราไม่รับทำนะแต่เราจะทำเพื่อแบบว่าคันต่อไปที่เราคิดว่าบูกติอะไรประมาณเนี้ย
ไม่รับทำ ปกติก็คือคันต่อไปถ้าเกิดหมดคันนี้ถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับผม
จบคันนี้อ๋อแต่ว่าไม่ทำขาย
ไม่ทำขายครับ
ไม่ทำขายนะสำหรับใครที่อยากจะให้พี่กิตมาทำพี่กิตไม่ทำขาย
ใช่
ก็แสดงว่ามีคนอยากให้พี่กิตทำถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
มีคนอยากให้ผมทำเยอะมาก
ครับ
แต่ ผมบอกทุกคนเลยว่าผมไม่รับทำ
อ๋อครับผม
เพราะ ผมไม่ว่าง
ครับ แต่ความรู้สึกมันพอมันนั่งอ่ะมันก็เหมือนนั่งอเวนทาดอร์จริงๆนะเพราะว่าขับไปไหนอ่ะมันก็ต้องมีแต่คนมองนะพี่น้องใช่ไหม
ครับผม
เออผมว่ามันก็มีแต่คนมองนะทุกคนนะแล้วมันเหมือนมากอะประเด็น แบบไม่ว่าจะเป็นความเตี้ยหรือว่าแบบ ด้านคอนโซลด้านหน้า ผมว่าแบบ
ได้ปะ
มันเหมือนมันเหมือนผมนั่งแลมโบจริงๆอะทุกคนเพราะว่า Aventador ถ้าเกิดใครที่เคยดูผมรีวิวหรือว่าใครเคยนั่งอะ จะรู้ว่าฝั่งคอนโซลด้านหน้าที่เรานั่งอะมันค่อนข้างยาวมากจนไปถึงฝากระโปรงอะอันนี้คือแบบมันเหมือนมากเลยทุกคน
เหมือนปะ
มันเหมือนมากเลยพี่โอ้โหสุดยอด เอาเป็นว่าถ้าเกิดคันนี้เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมารีวิวเพิ่มนะพี่กิตขออนุญาต
ได้ครับผม
เนาะตัว
เดี๋ยวเราจะพาไปวิ่งบนถนนที่แบบว่า
ครับ
ความเร็วแบบ
ครับ
หลักร้อยขึ้นไปเลยประมาณนี้ฮะ
ผมลืมถามคันนี้สามารถวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ได้บ้างเนี่ยพี่
ตอนนี้ก็วิ่งจริงๆก็วิ่งได้เป็นร้อยแหละแต่ความปลอดภัยมันยังเราว่ามันยังแบบมีร่อนๆอยู่อะไรเงี้ย
ครับ อืม เต็มที่70-80
70-80วิ่งได้ใช่ครับผม
ประมาณนี้ เพราะว่าเครื่องยังไม่ได้ไปจูนยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ขึ้นไดโน่เลยถูกไหมพี่
ใช่ครับผมเครื่องจูนแล้วแต่แบบยังไม่ได้ขึ้น dyno ครับ
อ๋อโอเคก็แสดงว่ายังไม่รู้แรงม้า
ใช่ครับผมยังไม่รู้ครับ
อ๋อ โอเคโอเคได้เลยทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวพี่กิตฝากเพจหน่อยพี่
ครับ ผมก็เพจก็กิจเลสซิ่งครับผม KITRACING ครับกิจเลสซิ่งแล้วก็
ครับ
TikTok ก็กิจเลสซิ่ง999ครับ
ครับสำหรับใครสนใจนะอยากจะแต่งรถหลักๆกระบะป่ะพี่ใช่ป่ะ
ครับผม ใช่ครับหลักๆกระบะครับ
หลักๆกระบะสำหรับใครสนใจนะติดต่อมาได้นะเพื่อนนะถ้าเกิดอยากให้ถ่ายรถอะไรของพี่กิต
ครับ
คอมเมนต์กันมาได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งใครที่แบบว่าแต่งรถอยู่หรือว่ามีรถที่แบบว่าหาอะไหล่ยาก
ครับพี่
จะให้ผมขึ้นสดเลยก็ได้
ครับพี่
แบบว่าอยากทำอะไหล่รถรุ่นนี้มีไหมผมหาซื้อไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมทำให้
โอ้ขึ้นมือเลยเหรอพี่
ใช่ครับผมขึ้นสดเลยครับผม
โอเคโอเคได้เลยเพื่อนๆนะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยกดแชร์เยอะนะคลิปนี้อยากให้แชร์ไปแล้วผมบ๊ายบาย
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ